ทุกคนครับ ภายในปี 2027 Apple พลิกโฉมประวัติศาสตร์ เตรียมพบ iPhone 6 รุ่นต่อปี ทั้ง iPhone 18 รุ่น E และ iPhone 4 จอพับที่ทุกคนรอคอยนะครับ พร้อมแผนเปิดตัวปีละ 2 ครั้งสุดล้ำ แผนใหม่นี้เหมือนลอกกลยุทธ์ซัมซุงเพื่อการตลาดตลอดปี แต่ก็มีความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่อาจสร้างความสับสนให้กับผู้บริโภค จนกลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของ Apple เองก็เป็นได้ เจาะ iPhone 17 Air ที่จะบางที่สุด แต่แบตอาจจะแย่จนต้องมีเคสแก้เกม พร้อมส่องเทคโนโลยีแบตเตอรี่แห่งอนาคต ที่จะเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้นในระยะยาว บอกเลยห้ามพลาดครับ เหมือนทุกครั้งทุกคน เดี๋ยวเราเบรกให้ 5 วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าช่วงเปิดตัว iPhone มันสั้นเกินไป บอกเลยว่า Apple กำลังจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลครับ ลองนึกภาพอนาคตที่เราจะมี iPhone เปิดตัวใหม่ปีละ 6 รุ่น มีรายงานว่าภายในปี 2027 line up จะถูกยกเครื่องใหม่หมด พร้อมรุ่นเริ่มต้นที่ราคาดีอย่างซีรีส์ E เพิ่มเข้ามาด้วย กลยุทธ์ใหม่นี้ถูกเปิดเผยในวงในอย่าง Instant Digital ซึ่งเผยการเปิดตัวแบบแบ่งช่วงเวลาอย่างชัดเจน ตัวรุ่นท็อปอย่าง iPhone 18 Pro จะเปิดตัวปลายปี 2026 ตามมาด้วยรุ่นมาตรฐาน iPhone 18 และรุ่นใหม่อย่าง iPhone 18e ในช่วงต้นปี 2027 เป็นการทลายกำแพงประเพณีเดิมๆครับ แผนนี้ทำให้ Apple สามารถลงมาสู้กับเรือธงฝั่ง Android ที่มักเปิดตัวกันในช่วงต้นปีได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ทำให้ Apple เป็นข่าวได้ตลอดทั้งปีแบบไม่มีพักเลยแหละครับสำหรับผู้บริโภคนี่คือตัวเลือกที่เยอะขึ้น แต่อาจสับสนได้คำถามคือ iPhone ที่มากขึ้นจะดีขึ้นด้วยหรือเปล่า หลังจากที่ลือกันมานานหลายปี ในสุดก็ถึงเวลาสักทีครับ Apple กำลังจะลงสนามสมาร์ทโฟนจอพับอย่างเป็นทางการ เพื่อท้าชนเจ้าตลาดอย่าง Samsung แบบตรงๆเลยครับ iPhone 4 ที่หลายคนรอคอยคาดว่าจะเปิดตัวปลายปี 2026 ซึ่งอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดมือถือครับ ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้หลายแห่ง iPhone 4 จะถูกวางตำแหน่งเป็นอุปกรณ์ระดับ Ultra Premium เปิดตัวพร้อมกับเรือธงอย่าง iPhone 18 Pro ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง การเลือกช่วงเวลาสำคัญนี้เป็นสัญญาณว่า Apple มองจอพับไปอีกหนึ่งเสาหลักใหม่ของบริษัท ไม่ใช่แค่ของเล่นอีกต่อไปครับ การมาถึงของ iPhone 4 จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้ตลาด และสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับคู่แข่งอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับผู้ซื้อมันคือตัวเลือกที่หรูหราและล้ำไปอีกขั้น แต่คำถามสำคัญคือดีไซน์และราคาจะคุ้มค่าพอไหม จะเป็นอย่างไรถ้า Apple จัดงานเปิดตัว iPhone ปีละ 2 ครั้ง ไอเดียสุดล้ำนี้มีรายงานว่ากำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงครับ เราถูกฝึกให้รออีเวนต์ใหญ่ในเดือนกันยายนมาตลอดทศวรรษ แต่วันนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป เมื่อนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างหมิงชี่กัว รายงานว่า Apple มีแผนจะแบ่งรอบเปิดตัว กลยุทธ์เปิดตัวปีละ 2 ครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจทางธุรกิจล้วนๆ รุ่นโปรที่กำไรสูงจะยังคงเปิดตัวช่วงปลายปีตามเดิม เพื่อเจาะตลาดช่วงเทศกาลวันหยุดปลายปีโดยเฉพาะ ส่วนรุ่นมาตรฐานจะถูกย้ายเปิดตัวช่วงต้นปีถัดไป ทำให้ Apple จัดการทรัพยากรและการตลาดได้ดีขึ้น เป้าหมายหลักคือการครองพื้นที่สื่อตลอดทั้งปี และสร้างแรงกดดันให้กับคู่แข่งอย่างต่อเนื่องไม่มีพักสำหรับลูกค้านี่คือโอกาสอัปเกรดที่บ่อยขึ้น แต่ก็ทำให้อายุของผลิตภัณฑ์สั้นลงเช่นกัน เพื่อนๆคิดว่าแผนนี้จะส่งผลดีหรือส่งผลเสียมากกว่ากันครับ มีรายงานว่า Apple กำลังแบ่งชั้นวรรณะให้กับ iPhone อย่างชัดเจน ด้วยตารางการเปิดตัวที่แยกจากกันอย่างสิ้นเชิง ลืมภาพการเปิดตัวพร้อมกันทั้งซีรีส์ในเดือนกันยายนไปได้เลย แผนใหม่ล่าสุดจากวงในระบุว่ารุ่นพรีเมียมอย่าง Pro จะได้สปอตไลท์แบบ Exclusive ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ส่วน iPhone รุ่นมาตรฐานที่ราคาเข้าถึงง่าย และรุ่นเริ่มต้นอย่างรุ่น E จะถูกย้ายเปิดตัวช่วงเวลาใหม่คือต้นปีครับ แม้เราจะคุ้นเคยกับรุ่น SE ที่เปิดตัวต้นปีมานานแล้ว แต่การทำแบบนี้กับรุ่นหลักถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ แผนนี้ทำให้รุ่น Pro ดูโปรและพิเศษสมชื่อยิ่งขึ้น ขณะที่การเปิดตัวต้นปีก็ช่วยกระตุ้นยอดขายในช่วงซบเซาสำหรับตลาดในไทยนะครับ อาจตรงกับช่วงเวลาใช้จ่ายของผู้คนพอดี การแบ่งแบบนี้ทำให้การเลือกซื้อ iPhone ง่ายขึ้นหรือยากขึ้นกันแน่ คุณพร้อมที่จะโดนตัวเลือกเล่นงานจนปวดหัวหรือยัง แผนของ Apple ที่จะเปิดตัว iPhone ปีละ 6 รุ่น อาจจะสร้างปัญหามากกว่าที่คิดครับ การขยายลายสินค้าจากที่เคยเรียบง่ายและชัดเจน มีความเสี่ยงที่จะสร้างความสับสนให้กับผู้บริโภคอย่างมาก จนหลายคนอาจเลือกไม่ถูกเลยว่าจะซื้อรุ่นไหนดี ปัญหาหลักคือการกระจายตัวของผลิตภัณฑ์ในตลาด การมีรุ่นย่อยเยอะไปหมด ทั้ง 18 18e Pro Pro Max และ 4 ทำให้ภาพลักษณ์ที่เคยชัดเจนของ iPhone ดูซับซ้อนยิ่งขึ้น ผู้ซื้ออาจรู้สึกว่าเดี๋ยวก็มีรุ่นใหม่ที่ดีกว่ามาอีก จนทำให้เกิดความลังเลและไม่อยากซื้อไปเลยก็ได้ ดังนั้น Apple ต้องวางแผนตำแหน่งของแต่ละรุ่นให้ชัดเจนสุดๆ เช่น รุ่น Pro สำหรับความหรูหรา หรือรุ่น E สำหรับคนงบน้อย ไม่อย่างนั้นกลยุทธ์นี้อาจจะตีกลับมาทำร้ายแบรนด์ตัวเองได้ เพื่อนๆคิดว่า Apple จะรับมือกับความซับซ้อนนี้ได้ไหม ดูเหมือนว่า Apple กำลังเดินตามรอยคู่แข่งคนสำคัญเป๊ะๆ หลายปีที่ผ่านมา Samsung มีสมาร์ทโฟนหลากหลายรุ่น ในหลายระดับราคา และช่วงเวลาเปิดตัวที่แตกต่างกัน ตอนนี้แผนใหม่ของ Apple ที่จะเปิดตัวปีละหลายครั้ง ดูคล้ายกับกลยุทธ์ที่ Samsung ใช้มานานอย่างน่าประหลาดใจ นี่คือการยอมรับว่า 1 ไซส์ใส่ได้ทุกคนมันใช้ไม่ได้อีกแล้ว ในตลาดที่เติบโตเต็มที่ การสร้างความหลากหลายในสินค้า ทั้งจอพับ รุ่นโปร และรุ่นเริ่มต้น เป็นการเดินตามเกมของ Samsung เพื่อตอบสนองลูกค้าในทุกกลุ่มตลาดพร้อมกัน เป็นการเดินเกมที่ฉลาด แม้อาจจะไม่ใช่ของ original ก็ตาม และแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่านี่คือการลอกเลียนแบบ แต่มันคือกลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าสำเร็จในการครองตลาดครับ Samsung แสดงให้เห็นว่ามันได้ผล แต่ต้องอาศัยการจัดการ supply chain และการตลาดระดับเทพ ต้องมาดูกันว่า Apple จะทำได้ดีแค่ไหนกับเกมนี้นะ เคยสังเกตไหมครับว่าช่วงต้นปีข่าว Apple จะเงียบเหงาไป มีรายงานว่าการเปิดตัวปีละ2ครั้งที่บอกไปเนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อสร้างวัฏจักรทางการตลาดให้เกิดขึ้นตลอดทั้งปีทำให้สินค้าของ Apple อยู่ในสายตาของพวกเราอย่างสม่ำเสมอ การเปิดตัวรุ่นใหม่ในช่วงต้นปีทำให้ Apple สามารถสร้างกระแสในช่วงเวลาที่ปกติแล้วเป็นเวทีของคู่แข่งฝั่ง Android การมีตัวตนในสื่ออย่างต่อเนื่อง ช่วยรักษาความสนใจของผู้คน เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ทรงพลังมากๆครับ เพื่อให้ Apple เป็นที่พูดถึงอยู่เสมอทั้งปี เรียกได้ว่าเป็นการชิงพื้นที่สื่อแบบไม่ให้ใครพักหายใจ แผนนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ supply chain ด้วยนะ ช่วยลดปัญหาคอขวดที่เกิดจากการผลิตแค่ปีละครั้ง เป้าหมายสูงสุดคือการสร้างวงจรการอัปเกรดที่ไม่สิ้นสุด เพื่อเพิ่มยอดขายให้ได้มากที่สุด แต่สำหรับผู้บริโภคอย่างเรา มันน่าตื่นเต้นหรือน่าเหนื่อยกันแน่
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
Apple สร้างอาณาจักรตัวเองขึ้นมาบนความเรียบง่าย แต่กลยุทธ์ใหม่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็ได้นะครับ แผนที่จะเปิดตัวสินค้าหลายรุ่นปีละ2ครั้ง อาจมีความเสี่ยงมากที่ทำให้แบรนด์เสียจุดยืน ภาพลักษณ์ที่ชัดเจนของ iPhone อาจหายไปในความสับสน ความซับซ้อนนี้อาจบั่นทอนสถานะความเป็นไอคอนของ iPhone แทนที่จะมีวัน iPhone แห่งชาติที่ทุกคนตั้งตารอคอย เราอาจต้องเจอกับสินค้ารุ่นใหม่ที่หลั่งไหลมาไม่หยุด ซึ่งอาจลดทอนความตื่นเต้นของการเปิดตัวแค่ครั้งเดียวลง เป็นการเดิมพันที่สูงครับ แลกมากับภาพลักษณ์และยอดขาย แม้จะมีโอกาสที่เพิ่มรายได้มหาศาลอย่างชัดเจน แต่ความเสี่ยงต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ก็มีสูงไม่แพ้กัน Apple กำลังเดินอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการเติบโตกับการทำให้แบรนด์ของตัวเองเสียความขลัง นี่คือความอัจฉริยะหรือจุดเริ่มต้นของยุคที่วุ่นวายกันแน่ มีรายงานว่า Apple กำลังสร้าง iPhone ที่สวยที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ความสวยงามนี้กลับมาพร้อมกับความลับที่น่ากังวลครับ iPhone 17 Air ที่กำลังจะมาถึงคาดว่าจะเป็นรุ่นที่บางและเบาที่สุด อย่างไรก็ตาม ดีไซน์ที่น่าทึ่งต้องแลกมากับการเสียสละครั้งใหญ่ นั่นก็คือความจุแบตเตอรี่ที่ลดลงอย่างน่าใจหายครับ การแลกเปลี่ยนนี้สร้างความกังวลให้กับผู้ซื้อจำนวนมาก ที่ให้ความสำคัญกับความอึดของแบตเตอรี่มากกว่าความสวยงาม วงในชี้ว่าแบตจะสู้รุ่นปกติรุ่นโปรไม่ได้อย่างแน่นอนทำให้ผู้ใช้ต้องเลือกระหว่างดีไซน์แห่งอนาคต กับพลังงานที่ใช้ได้ทั้งวัน ข้อด้อยนี้อาจกลายเป็นจุดตายของตัวเครื่องเลยก็ได้ครับ นี่คือโจทย์ที่ยากสำหรับผู้บริโภค โดยเฉพาะในตลาดอย่างไทย ที่แบตเตอรี่อึดถือเป็นปัจจัยอันดับต้นๆในการตัดสินใจ Apple กำลังเดิมพันว่าดีไซน์ที่ปฏิวัติวงการจะมัดใจคนได้ แต่โทรศัพท์ที่บางเฉียบจะมีประโยชน์อะไร ถ้าแบตหมดระหว่างวัน คุณจะแก้ปัญหาที่ใหญ่สุดของ iPhone ที่บางที่สุดได้อย่างไร วิธีแก้เกมของ Apple นั้นทั้งฉลาดและน่าถกเถียงในเวลาเดียวกัน เพื่อแก้ปัญหาแบตเตอรี่ที่คาดว่าใช้งานได้สั้นของ iPhone 17 Air มีรายงานว่าบริษัทกำลังพัฒนาอุปกรณ์เสริมชิ้นพิเศษขึ้นมา นั่นคือเคสแบตเตอรี่ ดีไซน์เพียวบางสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะครับ อุปกรณ์เสริมชิ้นนี้จะทำให้ผู้ใช้เพลิดเพลินกับความบางของเครื่อง และเมื่อต้องการพลังงานเพิ่มก็แค่สวมเคสเข้าไป เป็นโซลูชันที่ทำให้เราเลือกได้ทั้ง2อย่าง แต่จะมีข้อแม้ครับ คือลูกค้าต้องยอมจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้ออุปกรณ์เสริมชิ้นนี้เอง ซึ่งแน่นอนว่าราคาก็คงไม่ถูกตามสไตล์ Apple กลยุทธ์นี้ชี้ให้เห็นว่าแม้แต่ Apple เองก็กังวลเรื่องแบตเตอรี่ การออกโซลูชันของตัวเองมาขาย เป็นการคุมเกมและสร้างรายได้เพิ่ม แต่ผู้บริโภคจะมองว่านี่คืออุปกรณ์เสริมสุดล้ำ หรือจะเป็นแค่พลาสเตอร์ยาสำหรับปิดแผลของผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาพลาดนั่นเองครับ วิธีแก้ปัญหาแบตเตอรี่ของ iPhone 17 Air จาก Apple อาจจะแย่กว่าตัวปัญหาเองซะอีก จุดขายหลักของอุปกรณ์นี้คือดีไซน์ที่บางเฉียบจนน่าทึ่งใช่ไหมครับ แต่เคสแบตเตอรี่ที่ลือกันว่าจะออกมาเป็นตัวช่วยเสริม กลับทำลายจุดขายนั้นไปอย่างสิ้นเชิง เพราะมันเพิ่มทั้งความหนาและน้ำหนักให้กับตัวเครื่อง นี่คือความย้อนแย้งครั้งใหญ่สำหรับผู้บริโภคอย่างเรา ถ้าคุณต้องการแบต คุณต้องยอมสละความบางที่คุณจ่ายเงินไป แต่ถ้าคุณให้ความสำคัญกับแบตตั้งแต่แรก การซื้อ iPhone 17 รุ่นธรรมดาอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพราะน่าจะมีราคาถูกกว่า และแบตเตอรี่อึดกว่าแต่แรกอยู่แล้ว สิ่งนี้ทำให้ iPhone 17 Air กลายเป็นอุปกรณ์สำหรับคนเฉพาะกลุ่มครับ ที่ให้คุณค่ากับดีไซน์เหนือสิ่งอื่นใดอย่างแท้จริง โซลูชันเคสแบตเตอรี่ให้ความรู้สึกเหมือนการยอมรับข้อผิดพลาด มากกว่าเป็นฟีเจอร์ที่คิดมาเพื่อผู้ใช้งานอย่างแท้จริง เป็นการบ้านที่ยากระหว่างดีไซน์ล้ำสมัยกับการใช้งานจริง แม้ว่า iPhone 17 Air อาจจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ แต่ Apple กำลังพัฒนาโซลูชันระยะยาวที่จะเปลี่ยนโลกครับ อนาคตไม่อยู่ที่แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น แต่อยู่ที่เทคโนโลยีที่ดีขึ้น มีข่าวลือว่าบริษัทจะเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่แบบใหม่ ที่เรียกว่าซิลิคอนคาร์บอนในรุ่นถัดไป เทคโนโลยีเคมีขั้นสูงนี้ คือการอัปเกรดครั้งใหญ่จากลิเธียมไอออน แบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอนมีความหนาแน่นของพลังงานสูงกว่า หมายความว่ามันสามารถเก็บพลังงานได้มากขึ้นในขนาดที่เท่ากัน ที่จะช่วยให้ Apple สร้างสรรค์โทรศัพท์ที่ทั้งบางและอึดได้ เป็นการแก้ปัญหาที่นักออกแบบเจอมาตลอดทั้งหลายปี นวัตกรรมนี้เปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวงการมือถือ มาช่วยให้ Apple สามารถส่งมอบดีไซน์ที่ผู้คนหลงใหล โดยไม่ต้องประนีประนอมกับอายุการใช้งานแบตอีกต่อไป แม้อาจจะไม่มาทัน iPhone 17 Air แต่นี่คือทิศทางของอนาคตที่ไร้ความกังวลเรื่องแบตเตอรี่ครับ โดยสรุปทั้งหมดครับ Apple มีแผนเพิ่ม iPhone เป็น 6 รุ่นต่อปี ตั้งแต่ปี 2027 โดยจะแยกเปิดตัวรุ่น Pro ปลายปี และรุ่นปกติในต้นปี ซึ่งรวมถึง iPhone 4 และรุ่นเริ่มต้นใหม่ด้วย กลยุทธ์นี้มีเป้าหมายเพื่อการตลาดที่ต่อเนื่อง แต่ก็มาพร้อมความเสี่ยงครั้งสำคัญ คืออาจสร้างความสับสนให้กับผู้บริโภค และทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่ iPhone 17 Air จะเน้นดีไซน์บางแต่แบตน้อยลง อาจต้องพึ่งเคสเสริม ส่วนระยะยาว Apple ก็พัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ เพื่อแก้ปัญหานี้ในอนาคตสำหรับ iPhone ทุกรุ่นครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ